แล้วนอกประเทศล่ะคะ เอาในแง่ระหว่างประเทศเนี่ยคุณศรีชัยมองว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะสำหรับจีนที่ทุกวันนี้กลายเป็นที่น่าเกรงขามมีทั้งอำนาจทางเศรษฐกิจแล้วก็ทางทหารเพิ่มมากยิ่งขึ้น
อืม อืม ก็สหรัฐนั่นแหละเป็น คู่กรณีสำคัญที่สุดผมคิดว่าจีนมองเปรียบประเมินกับเรื่องสหรัฐตลอดเวลานอกนั้นก็แน่นอนก็ยุโรปญี่ปุ่นนี่ก็ เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารำคาญนะเอ้ยปัญหาเยอะเหลือเกินต่างๆแต่ว่าจีนก็รู้ว่าถ้าจะดีลกับญี่ปุ่นต้องดีลกับอเมริกา ก็จะไปกดดันอเมริกาเนี่ยไป บีบญี่ปุ่นได้เหมือนกับที่อเมริกาบีบจีนให้ไปกดดันเกาหลีเหนือ ใช่ไหมครับดังนั้นก็จะลักษณะที่ว่าจีนจะต้องมองว่าจะปรับความสัมพันธ์กับสหรัฐอย่างไร จีนไม่ต้องการชนหรือปะทะกับสหรัฐแน่นอน แต่ขณะเดียวกันจีนก็ต้องการให้สหรัฐรู้ว่าบทบาทของสหรัฐในโลกเนี่ยโดยเฉพาะเข้ามาในเอเชียเนี่ย ก็ต้องอยู่ในระดับที่จีนรับได้
สีจิ้นผิงเองก็ประกาศชัดเจนนะคะว่าต่อไปนี้เนี่ยจีนจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับโลกมากยิ่งขึ้นแล้วโลกก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับจีนมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน
ประโยคนี้น่าสนใจว่า เราก็ยอมรับนะว่าเราต้องเข้าใจโลกมากกว่านี้ก็คือว่าจีนก็รู้สึกว่าแต่ก่อนเนี่ยคนจะมองจีนด้วยความสงสัย และสีจิ้นผิงก็ต้องรู้นะว่าถ้าต่างประเทศหรือเพื่อนบ้านใกล้ๆเนี่ยมองว่าจีนเป็นพี่เบิ้ม เป็นนักเลงโตปากซอยใครทำอะไรนิดหน่อยไม่ได้เดี๋ยวชกปากเลยนะเพราะว่าฉันใหญ่เนี่ยนะไม่ได้ภาพนี้เสีย ภาพนี้จะกลายเป็นเกิดความรู้สึกต่อต้านจีนในหลายๆประเทศ ฉะนั้นจีนก็มาเอาอกเอาใจประเทศอาเซียนมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงหลังนี้ก็ส่งระดับรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีช่วยเนี่ยมาอาเซียนบ่อยมาก แล้วมาเปิดใจมากขึ้นกว่าเดิมปิดประตูคุยกันเลยว่าเนี่ยคุณมองจีนยังไง เราเนี่ยมองอย่างนี้นะโดยเฉพาะตอนหลังที่มีเรื่องในทะเลจีนใต้เนี่ยกับฟิลิปปินส์กับเวียดนามจีนก็เป็นห่วงเป็นใยว่าอาเซียนอื่นๆเนี่ย จะเข้าข้างใคร
ทัศนคติของจีนต่อการมีกรณีพิพาทไม่ว่าจะกับญี่ปุ่นก็ดีหรือว่ากับหมู่เกาะในทะเลจีนใต้ต่อจากนี้จะเป็นยังไงคะ
ในช่วง 5 เดือนข้างหน้าเนี่ยจีนจะมีท่าทีที่แข็งกร้าวเพราะว่ามันเป็นในช่วงที่มีการสับเปลี่ยนผู้นำสีจิ้นผิงเนี่ยจะเข้ามาบริหารประเทศจริงๆก็ต่อเมื่อเดือนมีนาคมฉะนั้นในช่วงสับเปลี่ยนเนี่ย5 เดือนเนี่ยจีนจะมีท่าทีแข็งกร้าวไม่ประนีประนอมเพราะว่าจะแสดงท่าทีที่อ่อนแอไม่ได้เป็นอันขาดฉะนั้นจะต้องปล่อยให้ผู้นำเนี่ยรุ่นใหม่ขึ้นมาสีจิ้นผิงเนี่ยจะมีท่าทีที่อ่อนลงให้เห็นว่าจีนเนี่ยประนีประนอมบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทีต่อทะเลจีนใต้กับอาเซียนอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีทัศนคติที่ดีแล้วก็สร้างบารมีไว้เยอะนะครับแล้วก็โอบามาเองก็จะมาอาเซียนความสัมพันธ์อาเซียนกับสหรัฐเนี่ยดีมาก เป็นครั้งแรกที่ดีมากๆพอที่จะท้าทายความสนิทชิดเชื้อระหว่างจีนกับอาเซียนได้ซึ่งดีมาตลอดจนกระทั่งมีเรื่อง2 ปีที่ผ่านมาในเรื่องข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ฉะนั้นสีจิ้นผิงเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง สร้างความรู้สึกที่ดีต่ออาเซียน ในปี ที่แล้วเนี่ยตอนที่สีจิ้นผิงเป็นรองประธานาธิบดีมาไทยเนี่ยก็แสดงท่าทีชัดเจนมากว่าให้ความสำคัญอาเซียน แล้วก็ให้ความสำคัญประเทศไทยในการเป็นตัวเชื่อม เพราะว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศประสานงานระหว่างอาเซียนกับจีน แล้วก็เป็นตัวสำคัญในเรื่องที่จะ ทำให้การเจรจานะครับหลักการต่างๆ ที่จะมาสู่การแก้ไขข้อพิพาทในทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นไปด้วยดี
คิดว่าประเด็นนี้นะคะที่ว่ามีข้อพิพาทกันในทะเลจีนใต้หมู่เกาะสแปรตลีย์พาราเซลหรือว่าจะเป็นเซนกากุเตียวหยูระหว่างจีนกับญี่ปุ่นต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงคะกับผู้นำรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ โอ้ดิฉันว่าญี่ปุ่นต้องหนาวแล้วนะคะท่านสีจิ้นผิงขึ้นมา <laughs> เพราะท่านสีจิ้นผิงลึกๆนี่ท่านเหี่ยวนะคะท่านค่อนข้างเด็ดขาดคือท่านจะค่อนข้างดูลุ่มลึกนะคะแต่ว่าดิฉันเท่าที่ดิฉันติดตามนะคะเหตุล่าสุดที่จีนกับญี่ปุ่นมีเรื่องกันนะคะที่มีการเผารถยนต์อะไรก็แล้วแต่ท่านสีจิ้นผิงท่านเป็นแค่รองประธานาธิบดีจีนแต่ท่านก็ประกาศเสียงดังเลยนะคะว่าญี่ปุ่นควบคุมพฤติกรรมตัวเองหน่อยนะท่านกล้าประกาศอย่างนั้นนะคะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าไปดูประวัติของท่านสีจิ้นผิงคุณพ่อท่านก็ เคยเป็นหัวหน้าขบวนการเคลื่อนไหวต่อต้านญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะคะเพราะคุณพ่อของท่านสีจิ้นผิงเคยเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีสมัยท่านเหมาเจ๋อตุงนะคะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าถ้าเราไปตามดูประวัติท่านสีจิ้นผิงเนี่ยลึกๆเนี่ยท่านคงมีแผลกับญี่ปุ่นนะคะจึงค่อนข้างชัดว่าถ้าเกิดมีอะไรที่มันร้อนๆแถว ทะเลเขาเรียกทะเลตะวันออกใช่ไหมคะแล้วก็ทะเลจีนใต้เนี่ยคิดว่า จีนก็ไม่ลดละ นะคะ
แต่ญี่ปุ่นก็ไม่ลดละเหมือนกันนะทางนู้นเขาก็แรงเหมือนกัน
ถูกต้องนั่นแหละค่ะ ถูกต้องค่ะนี่คือน่ากลัวที่สุดแล้วก็ไม่อยากจะให้ถึงสถานการณ์นั้นนะคะสถานการณ์ที่เราจะต้องเลือกข้างหรือสถานการณ์ที่จะต้องมีปืนนัดแรกยิงออกมาที่น่านน้ำนี้นะคะในช่วง10 ปีนี้เรื่องนี้น่าเป็นห่วงมาก
ทางด้านของจีนก็เปลี่ยนผู้นำอเมริกาก็เป็นโอบามาสมัยที่ 2ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเรียกว่าเกมการเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังไงคะ
ใช่ โอ้แน่นอนเลยแน่นอนที่สุดและจะทำให้อาเซียนนี่มีบทบาทมากขึ้นนะครับในสมัยก่อนเนี่ยอาเซียนบอกว่าเราเนี่ยเป็นเวทีที่ดีเพราะว่าเราให้มหาอำนาจเนี่ยมาใช้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสรู้จักกันตอนนี้อาเซียนบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วเขาจะมาบังคับเราเนี่ยเราจะต้อง ทำตัวเป็นหอคอยใน สนามบินที่บังคับการว่าจะให้เครื่องบินเนี่ยจากสหรัฐจอดตรงไหนของจีนจอดตรงไหนลงบริเวณไหนเพื่อไม่ให้ชนกันเราจะต้องเป็นผู้บังคับการ
ต้องเป็นตัวของตัวเอง
เป็นตัวของตัวเองแต่ตอนนี้อาเซียนเนี่ยความเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยมันตกหายไปฉะนั้นการประชุมครั้งนี้ ที่จะมีขึ้นนะครับในอาทิตย์หน้าที่กรุงพนมเปญนะครับการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกเนี่ยสำคัญมากว่าอาเซียนเนี่ยจะต้องมีจุดยืนน้ำหนึ่งน้ำเสียงเดียวกันมิฉะนั้นแล้วเนี่ยมหาอำนาจเนี่ยก็จะ อาศัยความแตกแยกของอาเซียนเนี่ยใช้ประโยชน์อย่างที่เป็นอยู่ในคราวที่เดือนกรกฎาคม
พูดง่ายๆจะเป็นระบบทุนนิยมคอมมิวนิสต์ถ้ามาถึงเรื่องของการเมืองก็เป็นเรื่องของคนผลประโยชน์เหมือนกันหมด
ผลประโยชน์การ
ที่ไหนก็เหมือนกัน
ต่อรองเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกติกาแบบสหรัฐหรือกติกาแบบจีนคอมมิวนิสต์ก็ตาม
วันนี้ขอบคุณคุณสุทธิชัยมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะกับมองเรามองโลกวันนี้สวัสดีค่ะ